ตอนนี้ขบวน สี่สี่ห้า นะครับกำลังทำขบวนเข้าสู่สถานีชุมทางบ้านทุ่งโพ นะครับฝั่งขวาของสถานีชุมทางบ้านทุ่งโพก็ จะเป็นทางร่วมที่มาจากสายคีรีรัตน์นิคมนะครับ แล้วก็สถานีชุมทางบ้านทุ่งโพก็เป็นย่านรับส่งสินค้า น่าจะเป็นของจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้แหละเนาะตรงนี้นะครับ ตรงนั้นก็ จะเป็นเส้นทางสายคีรีรัตน์นิคมนะครับ ก็จะไล่มาเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวก็กำลังจะเข้าชานชาลาที่สอง ผ่านประแจหรือยังก็ไม่รู้ ไม่รู้ผ่านประแจชานชาลาหรือยังนะครับอ๋อยังนะครับ เห็นไหมครับ มีรถคอนเทนเนอร์อยู่ นะครับ อันนี้ก็เข้าชานสองเนาะ นี่ก็เป็นย่านสินค้า ให้ความรู้สึกว่าเหมือนกับว่ารถรับส่งยังไม่มามีหัวตรงนู้นกำลังจะ ผ่าตัดหรือเปล่าเอ่ยนั่นน่ะมีหัวขบวนอยู่มีหัวรถจักรรออยู่ กำลังจะทำการสับเปลี่ยนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นะ แล้วก็มีตู้สินค้าค่อนข้างยาวเนาะชานชาลาที่สองสามตรงนั้นก็มีตัดตู้อยู่ส่วนหนึ่งด้วยนะครับอันนี้ หัวรถจักรจะมารอทำขบวนหรือเปล่าเนาะ ตรงฟางตรงแปลว่าตะวันออกตรงฟาง ปู้ป้ายอะไรนั่นน่ะบูรพาไม่แพ้ตรงฟางปู้ป้ายอืม ก็มีรถ บรรทุกนะครับขนตู้คอนเทนเนอร์เข้ามาตู้หนึ่ง นะครับตอนนี้รถออกแล้วเนาะ ก็ สถานีต่อไปเราก็จะลงกันแล้วนะครับแต่ว่าก่อนจะลงเนี่ยก็จะพา ชมทัศนียภาพ สะพานอะไรนะสะพานจุลจอมเกล้าหนึ่งนะครับสะพานข้ามแม่น้ำตาปีไม่รู้แม่น้ำตาปีหรือแม่น้ำพุมดวงเนาะ ก็เดี๋ยวก็บรรจบกันเป็นแม่น้ำตาปีไหลลงสู่อ่าวไทยอยู่ดีที่ปากน้ำ บ้านดอนนะครับ ปากน้ำตาปี นะครับอันนั้นก็เป็น รถบทต โบกี้ อะไรไม่รู้นะครับ คำย่อตรงนี้ก็มี สามโบสามคันเนาะ จอดอยู่ตรงนี้นะครับ ขบวน หัวรถจักรก็ยังไม่ได้มาทำอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ อื เลยชานชาลามาแล้วก็ขอไป จบคลิปที่ตรงนี้แล้วกันเนาะที่ เสา สัญญาณ นะครับ ตรง ประแจ ชานชาลาเนาะสุดประแจก็ขอปิดคลิปตรงนี้ดีกว่าเนาะ ก็ ถึงหัวประแจแล้วก็บาย
ถ้ารายการนี้เป็นที่ถูกใจก็รบกวนขอกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและ เป็นรายได้ในการที่จะผลิตผลงานชิ้นต่อๆไปออกมานะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ